สบายดีพี่น้อง พบกันอีกแล้ว ช่องสาวสาละวัน มื้อนี้กะเปิดขึ้นมาเห็นสวนมันกับกอหน่อไม้ไหล่เลยนะ สิมาหาหน่อไม้ไหล่ บ่ฮู้สิได้หรือบ่ ก็ฝนตกละละ กอเขียวขนาด มันก็งาม มาเสียหญ้ามันเนาะมื้อนี้ บุญตั้งแต่กอหน่อไม้อยู่ กอหน่อไม้มืดทั้งหมด ได้สามหน่อ หน่อไม้ไหล่ มีบะ โอ้ มื่น ดี สองเนาะ
มา สับผิดเนาะ
อ๋อ สามหน่อ เอาได้อยู่ดอก
ได้เป็นยอด
เดี๋ยวจะนอนน้อยๆ มันบ่ใหญ่ บ่ทันอันนั้นปานใด อ้วน ก่อนนะ นี่แน่ฮะ นี่ก็แม่นเนาะ นี่ พอดีแล้ว ฝนกะตกเลย เขาขออยู่นะ ฝนมันตกมันมืด เห็นบ่ชัด ยังฝนตกเลย น้ำก็หลาย
สับอ่อนพอเถอะ มีสองอัน สุดยอดมันเลย
โอ้
อันนี้สับอีกแล้วพุ
มันอยู่ซอสเดียวเลยหน่อไม้ ขาวขนาด ยอดน้อย
สับมาเลย
นั่นก็บ่ มันอยู่ซ้อนเดียวเด้ ซ้อนๆ กัน ໄປເບິ່ງເກາະມັນ.
ຍາມນັ້ນນະ ຍາມເດືອນ 9 ຕົ້ນທີ່ເອົາໜໍ່ໄມ້ໄປ ຫາເອົາແຕ່ໜໍ່ຂາວມັນເລີຍນະ.
ແໜງມັນບໍ່ໄດ້ເອົາເລີຍ. ໄດ້ບໍ່? ໄກຫົວຈັ່ງໄຂ່ ອັນເບິ່ງລອບໆແຖວກໍບໍ່ ອຸດົມສົມບູນຂະໜາດ. ແລ້ວກໍໜໍ່ໄມ້ໄລ່ໄອ້ຕ້ອຍ ແລ້ວກໍໜໍ່ໄມ້ໄລ່ເຕັມໝົດ. ນີ້ກໍຈະເປັນສວນມັນ. ໂອ້ຍ ເຫັນມືເຈົ້າຂອງ. ໄປທຳມະຊາດໃຫ້ເບິ່ງ. ກໍໜໍ່ໄມ້ກະຂຽວ ພີ່ນ້ອງ ຊິໃຫ້ເບິ່ງອີຮວກຫຼາຍຂະໜາດ ຮວກແດງເຫັນບໍ່? ໂອ້ ນີ້ ເປັນແຜ່ນ ເປັນແຜ່ນ ໂອ້ ຫຼາຍຂະໜາດ ບໍ່ມີສະວິງຊ້ອນ ນີ້. ໂອ້ ຕາສະອອນ ເຫັນບໍ່? ແຕ່ຮວກຫຼາຍຂະໜາດ. ໄດ້ສອງໜໍ່ ຮວກຫຼາຍຂະໜາດ ສະອອນອີຮວກ. ນີ້ ເອົາມາລວມກັນໝົດ ຕົວຂາວ ຕົວຂຽວ <laughs> ພໍດີແກງ. ເຫັນແຈ້ງ. ຝາກກົດໄລກົດແຊໃຫ້ຊ່ອງສາວສາລະໄວຫັ້ນເດີ. ປິດຄລິບແລ້ວ ບາຍບາຍ. ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ແຕ່ຂາວໆ ພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ທັນໃຫຍ່ ໄດ້ກິນຂາວໆ. ເປັນຍອດພໍດີແກງ ແກງເປັນຍອດເປັນຍອດຈັ່ງຊີ້ເລີຍ. ຕົວນີ້ກໍງາມ ຍອດຄັກຂະໜາດ. ນີ້ ຢ້ຽມ.
ໂຕລ້າງແລ້ວ ໂຕນີ້ຍັງບໍ່ທັນລ້າງ. อันนี้หน่อใหญ่ สองหน่อสามหน่อนี้ ล้างต่อ ขาวคัก ต้มกินกับแจ่วก็แซ่บเลย อันนี้เฮาสิเอาเมือแกง เฮ้ย ต้มกินกับแจ่วแหละคัก ยอดใดก็งาม เฮาบ่ได้ถ่ายตอนขุดเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำเด้อ เพราะว่าฝนมันตก ตอนนี้พัดแดดออก เฮาบ่ได้ถ่ายตอนขุด เบิ่งตอนล้างเลย งามขนาด ตอนนี้ยังบ่ทันล้าง ต่างกัน